ทำประกันภัยรถยนต์กับทิพยประกันภัยดียังไง ดูนี่ค่ะ
รถชนครับพี่
เดี๋ยวแม่โทรเรียกประกัน ฮัลโหล มาไว
น้ำครับ
ใส่ใจ
ไม่มากเรื่อง ต่อเลยค่ะ ทิป Smart Assist บริการพิเศษ พร้อมดูแลคุณทุกสถานการณ์ ครบทุกประกันภัยรถยนต์จากทิพยประกันภัย ชั้นหนึ่งเริ่มต้นเพียง 4,900 บาท
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับพบกับรายการธรรมะธัมโม โง่กันอยู่ได้ไม่ต้องการเจตนาว่าร้ายใคร แต่ต้องการฉุดกระชากลากใจให้เราพิจารณาธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ลงจนถึงแก่นและได้ประโยชน์ กับชีวิตของเราจริงๆนะครับ เราได้เกิดมาเป็นคนนั้นนะครับถือว่าเป็นบุญมหาศาลที่เราสะสมมาได้เกิดมาเป็นคนพุทธอีกนั่นถือว่าเป็นบุญชั้นที่สองที่เราตั้งจิตอธิษฐาน จนได้เกิดมาพบกับพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นนะครับเจตนารมณ์อันแน่วแน่ที่เราตั้งใจข้ามภพข้ามชาติมาถึงชาตินี้ จะทิ้งมันไปง่ายๆ ความหมายของคำว่าทิ้งมันไปง่ายๆคืออะไร ก็เพราะ เราชาวพุทธทั้งหลายนะครับเกิดมาในแผ่นดินนี้นะเกิดมาในแผ่นดินไทยเนี่ยนะครับ ปรากฏว่านะครับ เรา นะแทนที่จะหมั่นศึกษา หาความจริงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเนี่ยนะครับ เรากลับนะครับได้เป็นชาวพุทธ เพียงแค่ตาม ใบ สัมมโนประชากรเท่านั้นตอนต้นที่ผมเรียนนะครับว่า จริงๆแล้วนะครับเราได้เกิด มาในประเทศนี้นั่นเพราะกรรมดีที่เราทำมานะครับ เกิดมาเป็นชาวพุทธนั่นเป็นกรรมดีชั้นที่สองที่เราตั้งจิตเจตนามามันไม่ได้หมายความว่าการได้เกิดมาเป็นคนไทยและเป็นชาวพุทธเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องบังเอิญนะครับ ลองพิจารณาใคร่ครวญดูให้ดี เพราะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะครับสอนเรื่องกรรมยืนยันอย่างชัดเจน ว่าเราทั้งหลายเกิดขึ้นมาเพราะกรรมนะครับ และ การเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นอยู่ในวัฏฏะสงสาร นั่นก็เป็นเพราะกรรมการ บังเกิดขึ้นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เพื่อมาสอนให้เรา หลุดออกจาก ระบบกรรม นะครับซึ่งมันเป็นระบบแห่งความทุกข์ในการเวียนว่ายตายเกิดมันทุกข์ยังไงเหรอครับ มันทุกข์เพราะว่าการเกิดมาเป็นคน ดังที่ได้เรียนแล้วว่ามันยากเหลือเกินนะครับการเกิดเป็นเทวดาก็ยากนะครับ พระพุทธเจ้าเปรียบเอาไว้ว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์หรือการเกิดมาเป็นเทวดาเนี่ยนะครับ เป็นการเกิด ที่มามีความสุขอยู่ใน สุคตินะ แต่ในจำนวน สรรพจิตทั้งหลายนะโอกาสที่ได้เกิดมาเป็นคนที่เราบอกโอ้โหมีคนอยู่ 6-7 พันล้านเนี่ยนะมันเยอะแยะมากมายเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่า เท่ากับแค่ดินในเล็บแล้วจริงไหม จริงครับ ท่านผู้ชมลองพิจารณาเลย มดแมลงไส้เดือนนะครับสรรพสัตว์ทั้งหลายสัตว์เล็กสัตว์น้อยโอ้ที่เกิดขึ้นนะในโลกนี้ คิดดูสิครับสักกี่ล้าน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 ตัวไม่นับนะครับเทวดาไม่นับเปรตอสุรกายสัตว์นรกอีกเพราะนั้น การเกิดมาเป็นมนุษย์นะครับ และเทวดาเนี่ยเหมือนพระพุทธเจ้าว่าเนี่ยมันเหมือนกับดินในเล็บจริงๆดินส่วนใหญ่ทั้งโลกนะครับ อยู่ในทุกขติ นี่นะครับ ที่บอกว่าเรานะได้เกิดมาแต่กรรมดี สอง ที่ได้เกิดเป็นชาวพุทธนะครับเพราะเรา ต้องเคยตั้งจิตอธิษฐานมาแล้วกรรมมันถึงกำหนดพาให้มาเกิดนะครับ ทีนี้ เวลานะครับเรา พิจารณาในการที่จะดำรงชีวิตของเราเนี่ยนะครับเรา กลับไม่ได้พิจารณาในจุด ของการเกิดของเราที่บอกว่าเกิดแต่กรรมนะครับเรากลับปล่อยชีวิตเนี่ยให้มันเป็นไปตามยถากรรม คือแล้วแต่มันจะไปข้างไหนเราไม่ได้บริหารจัดการการกระทำหรือกรรมของเรา ให้มันไปในเชิงบวกให้มันไปในด้านดีนะครับอย่างน้อยที่สุดอ่ะ ซึ่งไม่ใช่เป้าหมายในคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ ตายไปก็ให้ไปเกิดในที่ดีก่อน นั่นหมายความว่าความจริงในการที่จะเกิดชาติหน้าเนี่ยเราเลือกเกิดได้ไม่ใช่เลือกเกิดไม่ได้นะครับ แต่การเลือกนั้นมันเลือกจากการกระทำใน ปัจจุบัน แต่คำสอนที่แท้จริง นะครับของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องการให้หลุดจากระบบกรรมนะครับ ทีนี้ผมจะต้องมา เล่าทบทวนให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจว่าเวลาผมพูดย้ำเรื่องกรรมเรื่องกรรมเราจะหลุดพ้นเนี่ยนะครับเราจะต้องเข้าใจเรื่องกรรมเนี่ยเราเป็นไปตามยถากรรมคือ แล้วแต่มันจะเป็นไปเพราะอะไรครับก็เพราะจิตของเราที่ปรุงแต่งด้วยการยึดมั่นเป็นตัวเรา นะตาหูจมูกลิ้นกายใจไปสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงความรู้สึกนึกคิดต่างๆนะครับ ยึดเอาความเป็นตัวเรา พอยึดเอาความเป็นตัวเราไอ้ตัวนี้เลยครับจะเป็นกลไกแห่งการ ขับเคลื่อนกรรม นะครับกลไกแห่งการขับเคลื่อนกรรมที่เอาตัวเราเป็นตัวตั้งเนี่ยนะครับ เราก็ไม่ได้พิจารณาเอาคำสอนที่แท้จริงเรื่องกรรมมาเป็นตัวกำหนดนะ เรา หวังพึ่งพิงสิ่งที่มองไม่เห็นเทวดาผีสาง เชื่อโชคลาง นะครับทั้งที่ในความเป็นจริง ในสิ่งเหล่านี้มันไม่มีอยู่จริง ทุกอย่างมันเป็นไปตามกรรม นะครับ เราจะไปไหว้พระไปอธิษฐานไปตั้งจิตอะไรอย่างไรที่ไหนก็แล้วแต่ ไม่มีทางหรอกครับที่จะบังเกิดผล ไอ้ส่วนที่บอกว่าไปแล้วเจอบังเกิดผลเนี่ยนั่นมันเป็นจังหวะของกรรมที่ลงตัวกันพอดี เพราะถ้ามันขอแล้วได้ผลโอ้โหคนทั้งโลกนี้ขอทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ผลหมดเลยครับเราจะมาดิ้นรนทำโน่นทำนี่กันทำไม นะ ก็ขอกันอย่างเดียวเลยใช่ไหมมันเป็นกฎเกณฑ์นะครับมันเป็นเหตุเป็นผลที่พิจารณาง่ายๆแต่นะครับมันจะถูก พร่าเลือนไปจากความคิดของเราเพราะไอ้ความเป็นตัวตนของเราที่เราอยากได้โน่นอยากได้นี่ไม่อยากได้โน่นไม่อยากได้นี่เนี่ยนะครับเราจึงไปอาศัยสิ่งที่คาดคิดไม่ถึงหรือสิ่งที่ เรียกว่าต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นย้ำนะครับ โชคดีไม่มี โชคร้าย ก็ไม่มีนะครับเราอวยพรได้ไหมขอโชคดีนะมีความสุข นะอย่าได้เจอโชคร้าย อย่าได้เจอเพศภัย ไม่หรอกครับเวลาเราได้สิ่งใดดีมาก็ให้รู้ว่านั้นเป็นผลมาจากการกระทำนะครับตั้งแต่ อดีตนะครับ มาจนถึงปัจจุบันต่อเนื่องนะครับ ถ้าเจอ สิ่งที่ร้าย มันก็จะเป็นแบบเดียวกันตามกฎแห่งกรรม ข้อนี้นะครับ พระพุทธเจ้าสอนว่ากรรมนำพามาให้เกิด นะครับเมื่อกรรมนำพามาให้เกิดแล้วพอเราเกิดมาแล้วเนี่ยเกิดมาโชคดีเนี่ยนะครับเป็นคนไทยเป็นคนพุทธแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีกรรมที่ส่งเสริม นะ มาส่งเสริม จากการเกิดของเราให้ดีขึ้นแต่มันก็มีด้านกลับเหมือนกันนะครับ ในกรรมส่งเสริมเราเกิดมาเป็นคนไทยเป็นคนพุทธแต่ลำบากยากจนนะวิบากกรรมตามมา ส่งเสริมเราให้ลำบากมากยิ่งขึ้นเพราะคำว่าส่งเสริมมันเป็นทั้งบวกและลบต่อมาเนี่ยเขาเรียกว่ากรรมเบียดเบียน นะครับ เรานะเกิดมา ดีมีความ ร่ำรวยมีเงินมีทอง นะแต่ปรากฏว่ากรรมเบียดเบียนนะครับให้ลำบากยากจนลงนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับเกิดมาลำบากยากจนนะครับยากแค้นแสนเข็ญ กรรมก็มา เบียดเบียนความยากจนแสนเข็ญนั้นให้ดีขึ้นไอ้นี่กรรมเบียดเบียนเห็นไหม นี่สามกรรมแล้วครับกรรมข้อที่สี่กรรมตัดรอนนะครับตัดรอนเนี่ยก็คือเมื่อเรานะครับ อยู่ดีมีสุขร่ำรวยอยู่ๆพลิกผันปั้งเลย นะครับพลิกผันเนี่ยเป็นยังไงพลิกผันปั้งเลยเนี่ยอยู่ๆไปติดคุกจากร่ำรวยมีชื่อเสียงเงินทองติดคุก นี่เรียกว่ากรรมตัดรอนจากอันหนึ่งไปสู่อีกอันหนึ่งเลย หรือตัดรอนจากแย่เป็นดีนะครับยากจนไปซื้อลอตเตอรี่10 ใบนะครับมันไม่ใช่โชคดี ถูกเข้าไปได้ไม่รู้เท่าไหร่60 ล้าน นั่นก็กรรมตัดรอนจากยากจนไปสู่ความร่ำรวยทุกอย่าง เป็นไปตามผลของกรรม แต่ผลของกรรมที่ว่านี้นะครับ มันไม่ได้จะพูดถึงแต่เรื่องของวิบากกรรม แต่อย่างเดียว นะครับกรรมเนี่ยนะครับยังมีข้อต่อไปอีกว่าให้ผลในชาตินี้นะให้ผลในชาติหน้าให้ผลในชาติต่อๆไปนะครับและการอโหสิกรรมนะครับนี่ผมเล่าให้ฟังนี่เป็น8อย่างแล้วนะครับ ยังมีอีก4นะครับกรรมที่จะส่งผล นะครับก็คือกรรมหนัก นะจะส่งผลเลยกรรมพวกนี้ที่เรียกว่ากรรมหนักก็คือกรรมที่ นะครับทำให้พระบาทพระพุทธเจ้า นะครับห่อพระโลหิตนะครับ ฆ่าพ่อฆ่าแม่ทำให้สงฆ์แตกแยก กรรมถัดมาคือกรรม อันนี้สำคัญนะครับกรรมอาจินกรรมที่ทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำเนี่ย มันก็ จะ ส่งผลนะครับ กรรมถัดมาก็คืออาสันนกรรมนะครับ ก็คือกรรม ที่ เกิดขึ้นนะครับก่อนที่จะตายอันนี้ก็สำคัญนะครับ เกิดขึ้นก่อนจะตายเนี่ยนะครับเราก็จะตรึกระลึกถึงนะครับ กรรมที่ทำไว้มันวูบขึ้นหลังจากนั้นมันก็จะเป็นช่องทาง ที่จะไปเกิดนะครับใน ภพต่อไปนะครับ นี่ก็เรียกว่า อาสันนกรรม ถัดมาก็คือกรรมที่ไม่มีเจตนานะครับ จะให้ผลใน หลังๆตัวสุดท้ายกรรมสุดท้ายชุดสุดท้ายสี่ข้อนี้ที่จะมาพูดฟัง เราต้องกลับมาที่คำสอนของพระเจ้าอีกว่าอัตหิอัตโนนาโถตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตนนี่มันสัมพันธ์กับความหมาย ของ คำว่ากรรม ทีนี้เราเองนะครับ รู้อยู่แล้ว อาจินกรรม ทำบ่อยมันก็จะส่งผลอาจินกรรมนะครับมันดูเหมือนกับว่าเอ๊ะ มันไม่เท่าไหร่แต่ผมเรียนท่านผู้ชมแบบนี้นี่เราตี ไม่เจ็บ แต่ถ้าเราตีไปแบบนี้เป็นหมื่นครั้งแสนครั้งล้านครั้งมือเราจะเน่าและขาดเลย เห็นไหมฮะมันไม่ต้องจำเป็นต้องครั้งเดียวนี่อาจินกรรม เช่นเดียวกับ ความดี นะครับที่เราทำซ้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 ำ มันก็ จะให้ผลขึ้นมานะครับ หรือกรรมเลวกรรมร้ายที่ทำซ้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 ำ มันก็ให้ผลทั้งที่ กรรม นะครับเบียดเบียนผมย้ำนะเราเกิดมายากจนนะ กรรมจะเบียดเบียนเรานะให้มันดีขึ้นนะ เห็นไหม มันนอกจากวิบากเก่าแล้วถ้าเราทำอะไรซ้ำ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 มันก็ดีขึ้นในชาตินี้เลยมันอยู่ที่การกระทำของเราในด้านกลับกันนะเกิดมาร่ำรวยเป็นคนหนูโอ้พ่อแม่ดูแลอย่างดี ปรากฏว่า ไปคบเพื่อนไม่ดี นะพอคบเพื่อนไม่ดีนะครับ มันก็เกิดการกระทำที่ไม่ดีทำซ้ำทำเลวทำซ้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 ำส่งผลเบียดเบียนติดคุกติดตารางนะครับลำบาก หรือหมายความว่าถ้าตัดรอนไปเลยโอ้โหนะติดคุกตลอดชีวิตนะหรือ ถูกประหารชีวิตไป อย่างนั้นเป็นต้น อันนี้คือความหมายของคำว่ากรรมที่เราจะต้องพิจารณาทีนี้เมื่อกระบวนการของชีวิตทั้งหมดนั้นครับถ้าเราเห็นชัดว่า มันเกิดแต่กรรม นะ มันก็จะต้องมีกรรมหรือการกระทำบางอย่างถ้าเราทำซ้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 ำแล้วมันจะเกิดผล กรรมนั้นคืออะไร กรรมนั้นก็คือการเจริญสติ ภาวนา นะครับการเจริญสติก็เหมือนกับที่ผมได้เรียนท่านผู้ชมตอกย้ำซ้ำมาเรื่อยว่าเราจะต้องเข้าใจศักยภาพของจิต จิตทำได้ทีละอย่าง นี่เป็นข้อแรก สองทำซ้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 ำจะเกิดความ ชำนาญนะครับและการกระทำซ้ำๆนั้นมันจะส่งผลในแง่ของกรรมด้วย เฮ้ยจิตทำได้ทีละอย่าง เราก็มาดูนะครับว่า จิต มันมี ด้านหนึ่งก็คือการปรุงแต่งตลอดเวลาผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับ ไอ้สิ่งนี้นะครับเนี่ยเราเรียกมันว่าขันธ์สี่มันคือกระบวนการการทำงานของจิตเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณนั่นเองนะครับอีกด้านหนึ่งมันมีตัวดึงอยู่เรียกว่าสตินะครับหัวกับท้ายปลายของจิตเนี่ยสติมันก็คอยดึงเรา ทีนี้ ถ้า เราไม่ดึงด้วยสติไอ้ ด้านของการปรุงแต่งเนี่ยครับมันจะทำตลอดเวลานะครับโลภโกรธหลงกิเลสตัณหาอะไรมันจะพุ่งขึ้นไป นะ แต่ถ้าเราดึงเอาฝั่งสติขึ้นมา สติมันก็จะคอยยับยั้ง ทีนี้ การยับยั้งของสติเนี่ยเมื่อเรารู้ว่ามันทำได้ทีละอย่าง เราก็ต้อง ทำให้จิตเราเกิดสติตลอดเวลา การเกิดสติทำยังไง เนี่ย คำสอนนะครับจริงเป็นคำสอนแต่มันเป็นทริคนะ ว่าถ้าไม่ให้มันปรุงแต่ง ถ้ามีสติก็คือการรู้ตัวทั่วพร้อมพอเรารู้สึกรู้ตัว จิตมันก็ไปปรุงแต่งไม่ได้ที่พอเรารู้ตัวทั่วพร้อมนะครับจิตไปปรุงแต่งไม่ได้ บ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าจิตมันก็เกิดสภาวะความว่างมันเกิดสภาวะความว่างนะจากสติเนี่ยมันเป็นความคุ้นชินอยู่เรื่อยๆนะมันก็เกิดศักยภาพจากการกระทำซ้ำ พอเกิดศักยภาพจากการกระทำซ้ำ นะครับ น้ำหนักของจิตที่อยู่ทางด้านฝั่งสติเนี่ยนะครับ มันจะเพิ่มมากขึ้น และผลที่เกิดขึ้นกับเราคืออะไรผลที่เกิดขึ้นกับเราก็คือ จากวันหนึ่งปรุงแต่ง100 ครั้งมันก็ค่อยลดเหลือ99 ครั้ง98 ครั้ง90 ครั้ง80 ครั้ง70 ครั้ง20 ครั้งน้ำหนักมันเหมือนกับถ่วงดินถ่วงดุลสองข้างอีกข้างสติมันก็จากเมื่อก่อนมีอยู่10 20ก็เพิ่มขึ้นเป็น30 40 50 60 70 80เพราะฝั่งสติมันมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับไอ้ฝั่งที่ปรุงแต่ง มันก็ลดน้อยถอยลงการกระทำที่เกิดขึ้นจากจิตที่ปรุงแต่งก็ลดน้อยถอยลงกรรม ที่จะผูกที่จะสร้างขึ้นใหม่เนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้นในขณะเดียวกัน กรรมที่มาจากการเจริญสติการ สร้างสติอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็เพิ่มพูนขึ้น ความชำนาญก็เกิดขึ้นมันก็เกิดสภาวะ ของ ความว่าง ที่มาจากการว่าง ไม่ใช่อยากว่างนะ <coughs> มันเกิดสภาวะความว่างขึ้นเอง จาก สภาวะแห่งการว่างเพราะเป็นแบบนี้นะครับอะไรมากระทบเรา เราก็จะสบายสบายเพราะเราวางไหม เราเห็นในกฎแห่งกรรม เชื่อในกฎแห่งกรรมยอมรับมันว่ามันเป็นเช่นนั้นในขณะเดียวกันก็ฝึกเจริญสติไป เนี่ยครับความทุกข์ เบื้องต้นนะครับทุกข์จรที่เกิดขึ้นในโลกนี้ก็มากำกลายเราไม่ได้ ส่วนทุกข์แห่งการ เวียนว่ายตายเกิดก็จะถูกลดทอนลงไปถ้าจิตวางอย่างถึงที่สุดนะครับ ก็ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไปแต่การฝึกเจริญสติขึ้นเรื่อยๆนะครับมันจะเห็นความจริงสรรพสิ่งเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันเป็นเช่นนั้น นะสิ่งที่เป็นตัวเรามันสมมุติแค่นี้ เบื้องต้นเราเข้าสู่กระแส แห่งการจะไม่เวียนว่ายตายเกิดแล้วนะครับก็แลกเปลี่ยน กันครับอนุโมทนาบุญทุกท่าน สวัสดีครับ
ทำประกันภัยรถยนต์กับทิพยประกันภัยดียังไง ดูนี่ค่ะ
รถชนครับพี่
เดี๋ยวแม่โทรเรียกประกัน ฮัลโหล มาไว
น้ำครับ
หายใจ
ไม่มากเรื่อง ต่อเลยค่ะ ทิป Smart Assist บริการพิเศษ พร้อมดูแลคุณทุกสถานการณ์ ครบทุกประกันภัยรถยนต์จากทิพยประกันภัย ชั้น 1 เริ่มต้นเพียง 4,900 บาท